น้ำหนักนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะพี่สุนะคะขึ้นมาคู่กับเบลได้เลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเบลจะแชร์สไลด์ไปด้วยนะคะ อืม สวัสดีค่ะ อ่าพี่สุเดี๋ยวเปิดไมค์ได้ไหมคะ เปิดไมค์ได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุ นะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเบลแชร์สไลด์นะคะอ่า ทุกคนว่าพี่สุสวยไหมขอกดหัวใจให้พี่สุหน่อยนะคะ อืมเนาะใครจะเชื่อว่าคุณแม่เคยอ้วนมาก่อนนะคะก็เดี๋ยวให้พี่สุนะคะแนะนำตัวผ่านสไลด์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุมิตาสุริโยนะคะ ชื่อเล่นชื่อสุค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ
อืมต้องถามก่อนว่าพี่สุขาเคยมีหุ่นที่แบบว่าส่วนเกินหรืออ้วนนี่หรอมาดูตอนนี้ดูไม่ออกเลยอะค่ะ
อ่าอะไรนะคะ
เคยแบบว่ามีส่วนเกินหรือว่าส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ้วนต้องการลดน้ำหนักอย่างเงี้ยเหรอคะเพราะว่าดูอย่างเงี้ยดูไม่ออกเลยว่าเคยอ้วนมาก่อน
ใช่ พุงค่ะส่วน <laughs> พุงแล้วก็มารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือหน้าตอนที่มาลงโปรแกรมอะค่ะ แต่ตอนที่หมอทักก็ไม่ไม่ได้คิดว่าหน้าอ้วนนะคะคิดว่าหน้าก็ดีอยู่
อืม อ่าตอนนั้นยังไม่เชื่อหมอใช่ไหมคะอ่า
<laughs> ยังมั่นใจอยู่ค่ะ <laughs> ว่าหน้าสวย
อ๋อแต่ว่าสวยนะ แล้วทีเนี้ยค่ะมาเจอโปรแกรมนี้ได้ยังไงอะคะ
เจอจากน้องค่ะน้องการ
อ่า
คือเป็นคุณแม่พร้อมๆกัน แล้วก็คือน้องก็โพสต์รูปอะค่ะแบบว่าโพสต์รูปเทียบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออน้องเพิ่งคลอด จะลงรูปเทียบทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากจะทักแบบเออเดี๋ยวก็ลดแหละ คุณแม่หลังคลอดเดี๋ยวก็ลดเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนแบบว่า มาเห็นอีกทีนึงอะคือน้องใส่กางเกงยีนขาเดฟอะแล้วแบบใส่เสื้อแบบสายเดี่ยวอุ้มลูกคนที่สองอะเล็กๆอะ แล้วก็เฮ้ย น้องผอมกว่ากว่าปูแล้วอะไรอย่างเงี้ยกว่าเราแล้วอะ
อืม
แบบเรายังอึดอัดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เลยทักไปถามน้องเลยค่ะเห็นรูปนั้นน่ะจำได้เลยกางเกงยีนขาเดฟก็ทักไปถามน้องเลยว่าน้องคือลดยังไงให้ขามันเล็กด้วยอะ
อืม
แล้วก็แบบเอ๊ะใช่ไหมแล้วก็ทักไปหาน้องเลยบอกว่าน้องการกินยาอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินยาอะไรบอกพี่บ้างสิน้องก็ขำใส่เราเราก็ขำทำไม บอกว่าหนูไม่ได้กินยาพี่
อืม
อ้าวหรอไม่ได้กินยาหรอพี่ก็มองอยู่นะว่าแบบน้องทำออนไลน์เดี๋ยวน้องก็ต้องขายของแหละอะไรอย่างเงี้ย จนน้องก็มาเฉลยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นจุดตั้งต้นเนอะที่ทำให้เราได้เจอโปรแกรมอันนี้ก็คือ before
ใช่
ที่อ่าที่เรารู้สึกว่าอยากลดพุงอ่าแล้วก็ที่คุณ
ใช่ค่ะ
วิหน้าเราเริ่มแบบออกแล้วนะ
<laughs> หมอไม่ร้อยไหมให้อะค่ะบอกว่าไขมัน
โอ้แรงมากสุดยอดต้องกลับมาลดน้ำหนัก
<laughs> ไม่ใช่ ใช่ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ตัวนะคะไม่เชื่อหมอ
โอ้โหสุดยอดทุกคนว่าพีคไหมคะพี่สุเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเข้าโปรแกรมนะคะกี่เดือนผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างอะคะ
สองเดือนค่ะแล้วลีนหมดทุกอย่างสัดส่วนชัดเจนพุงลดแขนเล็กลงตอนแรกโค้ชโค้ชพี่ไก่พี่อาร์ตบอกว่าหน้าเราจะเล็กลงนะดูเด็กผิวจะสดใสเราก็แบบเฮ้ยไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อค่ะค่ะก็ฟังฟังไปจนผ่านไปแค่ห้าวีก็ค่ะพี่เขากลับมาทำมามาถ่ายรูปเราพอทำรูปเทียบเดี๋ยวนั้นเราก็แบบเฮ้ยพี่ หน้าหนูเปลี่ยนจริงๆเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบหนูเชื่อพี่แล้วตอนเนี้ยแบบว่าแบบ กราบเลย <laughs> เชื่อแล้ว
แล้วจากที่แบบว่าโอ๊ยจะจริงเหรออืม
ใช่แบบจริงเหรอแบบว่าคิดในใจนะจริงเหรออะไรจะขนาดนั้นก็ถามพี่เขาจริงเหรอจริงพี่เขาบอกว่าจริงเราก็แบบ อืมไม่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 น่าจะจริงมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อื
<laughs> ไม่เชื่อตอนแรกไม่เชื่อเลยวันแรกอะค่ะ
ม อืมแล้วพอผ่านไปห้าวีคเนาะแล้วสุดท้ายอะค่ะจบโปรแกรมอะค่ะลดไปทั้งหมดกี่กิโลคะ
ค่ะ อ่าโลลงไปหกโลแล้วก็ไหลลงมาแถมแถมมาอีกก็เกือบกิโลอะค่ะ
โอ้โหสุดยอด
โล ใช่ค่ะ
อ่า มีส่วนไหนคะที่แบบว่าพี่สูรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะกับโปรแกรมนี้
โหยชอบทุกอย่างเลยอะค่ะทั้งสัดส่วนตัวเล็กลงใส่เสื้อผ้าบะสบายขึ้นใส่เสื้อผ้ากลับไปสิบแปดได้เลยอะค่ะ
อืม เห็นตัวเล็กๆเนาะในรูปแบบไม่คิดเลยว่าแบบอุ๊ยพี่สุจะซ่อนรูปอะเออมีพุงก้อนนี้มาด้วยอะเออแต่พอเราลดอะค่ะก็คือทุกส่วนเนี่ยคือกระชับหมดเลย พี่สุยังอยู่กับเบลไหมเอ่ย อ่า พี่สุอยู่ไหมคะน่าจะหลุดหรือเปล่าคะ
เหมือนน่าจะหลุดไปอะค่ะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะถ้าทุกคนเห็นนะคะรูปเปลี่ยนนะอ่ากดหัวใจนะคะเป็นกำลังใจให้พี่สุด้วยนะคะเพราะว่าพี่สุเนี่ยเบลบอกเลยว่าอ่ามีพูดคุยกับเขามาเนอะก่อนที่
สายสายหลุด
อ่ามาแล้ว
สายหลุด <laughs> ใช่
โอเค อ่า
ค่ะ
อ่า
กลับมาใส่เสื้อผ้าแบบเด็กสิบแปดได้เลยค่ะตอนเนี้ย
ปีดมาก
<laughs> หน้าก็เล็กลงโดยไม่ต้องไม่ต้องฉีดขายเหนียงหมอไม่ด่าแล้วค่ะรอบเนี้ย
ไม่ได้แล้วไม่ไม่ต้องเข็มเลยเนาะแค่ลดน้ำหนักโปรแกรม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้องแฟตแล้วค่ะ
อืม แล้วที่สำคัญเนอะพี่สูบอกเบลว่าก็มั่นใจเนอะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดเนอะส่วนที่เราไม่
ทาง ใช่
อืมอันนี้ก็คือบอกเลย
ทาง
คนละคนมากๆเลยอะค่ะ
ปลื้มมากค่ะ
คือเป็นเอวอ่า
ใช่ นี
อันนี้ก็
่
เป็นไงคะทุกคนสวยเนาะอืม
เอฟเสื้อผ้าไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้
เลยค่ะอ่า
<laughs> ไปไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเอฟไว้ก่อน
เอฟไว้ก่อนเนอะเพราะเราประทับใจโปรแกรมมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมสุดท้ายนี้
มันเก็บกดอยากใส่ชุดที่อยากใส่มานานมากแล้วอะค่ะ
นี่มีมีมีสุดท้ายเนาะให้ดูค่ะว่าหุ่นคุณแม่อ่าให้ให้บอกเพื่อนๆนิดนึงค่ะว่าทุกคนอ่ะตอนนี้ทราบแล้วค่ะว่าพี่สุเป็นคุณแม่เออแต่ยังไม่มีใคร
<laughs>
แม่แบบยังไงคะ
อะไรนะคะ
ได้ยินไหมคะพี่สุอ่า
ได้ยินค่ะ
อ่าคือพี่สุอะค่ะอ่าคุยกับเบลมาค่ะคุณพี่สุเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสามซึ่ง
ใช่
อย่าว่าแต่ทุกคนตกใจเลยตอนที่เบลคุยกับพี่สุครั้งแรกเบลก็ตกใจ
ใช่ค่ะ ไม่ได้บอกแต่ไม่ได้ปิดนะคะ
อืม อ่าคุณแม่ลูกสามเข้าโปรแกรมมาค่ะแล้วเปลี่ยนหุ่นได้ขนาดนี้หุ่นกลับมาปังกลับมาแซ่บได้ขนาดนี้อ่ะอยากให้พี่สุอะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ อยากจะฝากบอกว่าคือโปรแกรมเนี้ยเชื่อมั่นเลยค่ะว่าดีอยากแนะนำทุกคนว่าที่กำลังจะตัดสินใจอะค่ะอย่าไปคิดนานอย่าไปลองอย่างอื่นให้มันเสียเวลาเสียเงินแบบ เราไม่ก็ได้ไม่ได้ผลนะคะเราลองมาแล้วเราก็เปล่าประโยชน์อะมาจบตรงเนี้ยคือเห็นผลดูห้าวีของสุเองอะห้าวีก็คือเด็ก เด็กแล้วอะดูลีนเลยอะไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอนค่ะคุ้มค่ามากๆจริง
โอเคเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะให้กับเพื่อนๆในห้องนี้ฟังนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
อ่าขอบพระคุณค่ะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ